หน้าเร็วๆรีบพาป้าไปหาหมอหน่อย
ป้าจะเป็นไรไหมอะม้า
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
หนูคิดถึงป้าเราทำไงดีมา
ตอนเนี้ยมาต้องทำงานเพิ่มขึ้นอีกสองแรง เพื่อที่จะให้หนูสองคนได้เรียนสูงๆไงลูก
หนูจะจบป หก แล้วไปรับจ้างใครก็ได้
หนูสองคนต้องได้เรียนสูงๆต้องไม่ลำบากเหมือนม้า ป้าก็คงคิดเหมือนม้าเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตั้งใจสอบลูก อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮานิซะฮานาฟี อ่านหนังสือสอบกันมาแล้วใช่ไหม
ค่ะคุณครู วันนี้หนูต้องจบป หก ให้ได้
ตั้งใจสอบนะ
นี่เธอปากกามาบอกว่าจะให้เราไปโรงเรียนที่หาดใหญ่เราจะได้ไปโรงเรียนดีๆ
ฮานิซะแล้วเธอจะไปเรียนต่อที่ไหนล่ะ
ฉันยังไม่รู้เลย
ฮานิซะเป็นไงบ้างสอบเสร็จแล้วดีใจไหมจะได้ขึ้นมหนึ่งแล้วนะ
หนูไม่อยากเรียนแล้วหนูอยากอยู่บ้านช่วยงานมะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ขอครูไปคุยกับมะหนูก่อนรีบกลับบ้านไปก่อนนะ
มะจ๋า ตอนกลางวันหนูขอตามไปช่วยงานที่โรงตากยางนะ
ก็ได้ ทำอย่างนี้นะลูกฝึกไว้ก่อนนะเข้าใจไหมจ๊ะทำแบบนี้
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาซื้อกับข้าวกันก่อนนะลูกเนาะ
ค่ะ
โอ้ทำไมวันนี้มันรู้สึกร้อนผิดปกติเนี่ย
ม้าเป็นไรม้าม้า ม้าม้าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยมาด้วย
เสร็จแล้วจ้า เนี่ยแค่ร่างกายอ่อนเพลียแต่ก็เริ่มมีอาการของคนที่เป็นโรคความดันสูงต้องพักบ้างนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูกลับไปบ้านนะลูกไปเอาเงินที่มะเก็บไว้ตรงหัวนอนมาจ่ายค่ายานะลูกนะ
จ้ะมะ
ต้องเข้าใจนะว่าฉันจะทำตามหน้าที่
ฉันเข้าใจจ้ะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าบ้านนี้ทำงานไม่ได้ตามเป้าอ่ะก็ต้องออกทั้งบ้านนะ ก็ต้องไปหาคนมาอยู่ใหม่ไม่งั้นในหัวเขาไม่คุ้ม
ฉันก็จะทำเพิ่มให้ได้มากที่สุดแต่ขอให้ฉันมีที่อยู่แล้วก็มีโอกาสส่งให้ลูกฉันเรียนก็พอ
ฉันจะลองให้เวลาก็แล้วกันนะฉันไปก่อนละ
หนูไม่เรียนก็ได้นะช่วยมาหาเงินส่งน้องเรียนคนเดียวพอ
ฮานิซะ ไม่เป็นไรนะ ครูเอาข่าวดีมาบอกฮานิซะนะ
จากวันนั้นที่ครูฟาริดามาที่บ้าน คุณครูให้ฉันมาเรียนที่โรงเรียนร่มเกล้า และขอรับทุนของโรงเรียนที่มาจากพระราชดำริของรัชกาลที่ เก้า ที่เห็นว่านักเรียนในเขตอำเภอยี่งอ ต้องไปเรียนที่ตัวเมืองนราธิวาส หากครอบครัวใดขัดสน เท่ากับว่าหมดโอกาสเรียนกันไป ฉันเรียนอย่างตั้งใจให้สมกับที่พระองค์ได้มอบโอกาสให้กับฉัน และแล้วฉันก็ได้รับทุนจนจบปริญญาตรี และพร้อมที่จะกลับไปตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าถ้าเรียนจบจะกลับมาสอนที่นี่พัฒนาน้องๆที่อยู่ในชุมชน ให้เป็นคนดีเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศต่อไป ถ้าไม่มีโรงเรียนร่มเกล้าแห่งนี้ คงไม่มีครูฮานิซะเป็นคุณครูที่โรงเรียนร่มเกล้าแห่งนี้ค่ะ